สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกม น่าจะมีความสุขกันดีอยู่นะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้คงมาค่อยๆไล่เรียงกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะว่าสถานการณ์ โรคระบาดโควิด สิบเก้า มันก็เล่นงานเยอะเหลือเกิน เพราะก่อนเกมเนี่ยมีนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยติดเชื้อเข้าไปด้วยนะครับมีผลตรวจเป็นบวกแล้วกันอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน อ้าวค่อยๆไปทีละเรื่องนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับแวะมาขอบคุณพี่เขาหน่อยนะครับนี่คือ Optus นะฮะรุ่น Zero ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็เข้าไปจับจองไปซื้อหากันได้นะครับที่แฟนเพจของ Optus นะครับมีโค้ดพิเศษให้ด้วยนะครับ yak dd ตัวใหญ่หมดเลยนะครับรับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าที่สำคัญมากกว่านั้นนะฮะจะมาแจ้งข่าวครับบอกว่า Optus มีหน้าร้านแห่งแรกเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่สยามสแควร์ซอยห้านะครับชื่อร้านอย่างเป็นทางการก็คือ Optus Eye Test Lab นะครับ แล้วเพียบพร้อมดูแลทุกอย่างนะครับมีโปรแกรมวัดสายตาระบบทันสมัยเลยนะครับพร้อมผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่านักทัศนมาตรนะครับคอยดูแลแล้วก็ ด้วยเครื่องมือที่มันทันสมัยนะครับมีโปรแกรมวัดสายตาเฉพาะเกมเมอร์เฉพาะนักกีฬาอีสปอร์ตด้วยนะครับ สามารถพัฒนาวิจัยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ครับเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับเอามาดูเรื่องของนักกีฬาอีสปอร์ตเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับนอกจากนี้ยังมีโปรแกรมสำหรับผู้ที่ใช้สายตาหนักนะฮะอย่างเราทั้งท่านเนี่ยไปดูได้นะครับเช็คกันได้นะครับที่สำคัญครับร้านรวงก็สวยงามครับมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครสนใจแวะเวียนเข้าไปได้นะครับสำหรับหน้าร้านของ Optus นะครับที่สยามสแควร์ซอยห้าบางทีอาจจะได้เจอกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่รายชื่อก่อนครับจริงๆต้องเริ่มก่อนเกมสักประมาณสัก น่าจะมีสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะที่เริ่มมีกระแสข่าวครับว่าอ้าว มีผลตรวจเป็นบวกแฮะ ต้องแยกตัวนะต้องรอผลในการตรวจ พี ซี อาร์ อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะนะฮะสุดท้ายก็เปิดเผยรายชื่อออกมาครับนั่นก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์ ฟาบินโย เคอร์ติส โจนโดนแยกตัวออกไปเรียบร้อยไม่มีโอกาสลงเล่นในเกมนี้ อย่างครับก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนครับในแดนหลังก็ อิบูกุนาเต้ครับลงมายืนคู่กับชอมาทิปนะครับส่วนข้างหน้าดิโกโชต้าครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งยืนปักข้างหน้าแล้วก็ถอยเอาอองเลตชมเลนเนี่ยลงมาเล่นตรงกลาง แทนที่ของฟาบินโย จริงๆ แทนในรายชื่อครับแต่ว่าบทบาทเนี่ยเฮนเดอร์สันเนี่ยต้องถอยมายืนเป็นเบอร์หกนะครับเป็นตัวรับแล้วก็ขนาบข้างด้วยออกเลตชมเลนแล้วก็มีจิอาโก้กันตาร่าข้างหน้าก็มาเน่ซาร่าโชต้า แนวรับนอกจากคู่เซนเตอร์ฮาฟแล้วก็จะมีเทรนต์มีร็อกโบแล้วก็อาริซอนไม่ได้ขี้เหร่อะไร ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยโอ้โหเลือก drop บรรดาดาวยิงหลายๆคนนะ คาลัมวิลสันก็สำรองนะฮะมิเกลอาเมรอนก็สำรองโจวิลล็อกที่ยิงประตูสำคัญสำคัญบ่อยๆก็สำรอง ใช้ความเร็วของ แซงแม็กซ์แมงนะฮะใช้การเปิดบอลของจอนโจเชลวี่นะฮะใช้ความ ตัวใหญ่แข็งแรงอย่างโจลินตันเนี่ยคอยปะทะเอานะครับริมเส้นก็จะเป็น แรนเฟรเซอร์นะฮะ แล้วก็มีเจคอบเมอร์ฟี่ใช่ไหม ผมเชื่อว่าที่เลือกสองคนเนี่ยเพื่อจะได้มาแพ็ค กับฟูลแบ็กอีกทีหนึ่งก็คือด้านซ้ายก็จะเป็นจอมาลูอิสด้านขวาก็คือมันกิโย เอามาดวลกันเลยครับ เพราะไอ้ฮาวเชื่ออยู่แล้วครับว่าเกมริมเส้นของลิเวอร์พูลมันจัดจ้านอยู่แล้ว นอกจากซาร่ามาเน่ยังมีฟูลแบ็กอย่างเทรนต์อย่างร็อบโบอีกนะครับก็อาจจะต้อง วางวางกำแพงหลายชั้นหน่อยประมาณนั้น แต่ปรากฏว่าเริ่มเกมมาอ้าวเซอร์ไพรส์ครับแหม เจียโก้ มักจะมี feel แบบนี้เหมือนกันนะฮะกับการแบบ เออบางครั้งก็อยู่ๆก็จ่ายเสียดื้อๆอะไรประมาณนั้นอยู่ๆก็สกัดแบบแข้งขาอ่อนดื้อๆนะครับ จ่ายเสียให้นิวคาสเซิลตัดไปได้แล้วก็มาสกัดบอล มาหน้ากรอบไปโทษตัวเอง เปิดพื้นที่เปิดเวลาให้กับจอห์นโจเชลวี่นะ ซึ่งอาลีเนี่ย โดนบังหมดเลยครับทั้งเฮนเดอร์สันทั้งออกเลดชมเลน คือบอลกว่าจะผ่านตัวเพื่อนร่วมทีมเหล่านี้มาเนี่ยอาลีขยับหลงทางไปแล้ว แล้วก็เชลวี่ก็ปั่นตุ้มเข้าไปอ้าวอยู่ๆโดนนำซะอย่างนั้นผ่านมาเจ็ดนาที ฝั่งนิวคาสเซิลก็เหมือนเหมือนตามสภาพอะครับกับการที่มา เน้นเกมรับแล้วพอได้ประตูขึ้นนำเร็วก็โอ้โหคราวนี้ถอยร่นลงมาอยู่หน้ากรอบไปโทษตัวเองนะครับยี่สิบหลาสามสิบหลาสุดท้ายเนี่ย ยืนแน่นเลยในแดนสุดท้ายนะครับ เราจึงเห็นลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเดินเครื่องเข้าใส่แบบ one way เลยครับ สกัดออกมาก็เหมือนเตะอัดกำแพงนะฮะลิเวอร์พูลก็เดินเครื่องเข้าไปใหม่เดินเครื่องเข้าไปใหม่เดินเครื่องเข้าไปใหม่ จนมาตีเสมอได้ครับนาทียี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็ ถูกพูดถึง เยอะพอสมควรเพราะมันมีการประทะกันตู้มในกรอบไปโทษ แล้วตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลเนี่ยทั้งเฟบินแชร์แล้วก็ไอแซคเฮเดนนะฮะล้มลงกลุ่มบริเวณศีรษะด้วยนะ ซึ่งผู้เล่นของนิวคาสเซิลก็พยายาม บอกทางไมค์ดีนแหละครับว่าว่าเอ้ยเจ็บศีรษะเจ็บหัวหยุดเกมอะไรประมาณนั้น แต่มันไม่มีเสียงนกหวีดครับ ลิเวอร์พูลก็เล่นต่อไปเทรนต์ไปที่มาเน่มาเน่เปิดมาที่โชต้ามงติดเซฟ ดูราฟกา และโชต้าก็ยิงซ้ำเข้าไปปุ้ม ช็อตนี้เนี่ยถูกพูดถึงเยอะครับ ในสตูของพรีเมียร์ลีกในการถ่ายทอดสดนะครับมีการเชิญคริสฟอยครับคริสฟอยเป็นอดีตผู้ตัดสินในระดับพรีเมียร์ลีกซึ่งฟอยก็บอกว่าอืม คือถ้าเป็นตัวคริสฟอยเนี่ย เขาจะเป่าเขาจะเป่าหยุดเกมก่อนเพราะว่า เขาไม่อยากเสี่ยงกับอาการอาการบาดเจ็บตรงศีรษะของ ผู้เล่นอยู่ในสนาม เพราะถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมันมันยากต่อการรับมือถ้าเกิดเป็นเขาเขาจะเป่าแล้วเขาก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าทำไมไมค์ดีนถึงไม่เป่าหยุดเกม แต่ถ้ามองจากภาพช้าหลายๆมุมเนี่ย ไมค์ดีนสังเกตในช็อตนั้น เกือบทุกเสี้ยววินาทีนะครับเขาเห็นว่ามันเป็นการปะทะกันเองครับทั้ง เฟเบนแชร์แล้วก็อิซัคเฮเดนตึ้งชนล้มกันไปแล้วก็ดูอีกแล้วก็ดูอีก ดูอยู่ประมาณ สองสาม รอบครับแล้วก็ปล่อยให้เล่นต่อไป คือถ้าถ้าถ้ามองในมุมของไมค์ดีนนะ อันนี้ผมคาดการณ์เอาเองนะฮะ ถ้ามองในมุมของไมค์ดีนเนี่ยคงจะเป็นประมาณว่าไมค์ดีนเช็คดูแล้วครับดูแล้วดูจนแน่ใจแล้วว่าเฮ้ย มันไม่ได้หนักหนา แล้วมันเกิดเหตุจากการที่ปะทะกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมรุก ไม่สมควรถูกถูก ถูกตัดบทอะหรือถูกตัดขาดตรงนั้นอะนะครับต้องให้เกมรุกไหลเลื่อนต่อไป อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับ ซึ่งหลังเกมเนี่ยอย่างเทรนต์นักเตะของลิเวอร์พูลก็ให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport บอกว่า คือเวลาอยู่ในสนามเนี่ยมันไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นว่าใครเจ็บหรือหรือล้มอยู่ตรงไหนบ้างหน้าที่ของเราก็คือเล่นครับเล่นต่อไปถ้าถ้ามันยังไม่มีเสียงนกหวีดหยุดเกมอ่ะเขาก็ต้องเล่น ซึ่งซึ่งมันก็เป็นไปตามตรงนั้น ก็ตีเสมอได้หนึ่งหนึ่ง แล้วนี้ก็กลับมาครับ เชลวี่จ่ายคืนให้ซะอย่างนั้นแหม ยิงประตูทีมเก่าจ่ายคืนให้ทีมเก่านะครับมาเน่หลุดไปยิงติดเซฟแล้วก็ซาร่าตุ้มเข้าไป ประตูที่ยี่สิบสองของเขาในซีซั่นนี้ครับจากการลงเล่นยี่สิบสามเกมทุกรายการ และนี่คือการมีส่วนร่วม รวมกันนะฮะทั้งยิงประตูและแอสซิสต์เนี่ยสิบห้านัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกครับ สูงสุดเทียบเท่ากับเจมี่วาร์ดี้ สองหนึ่ง สบายสบาย แต่พอครึ่งหลังมาเอ๊ ดูเหนื่อยๆครับดูเหนื่อยๆดูแบบอืม ก็ยังมีจังหวะเอ๊ เหมือนนิวคาสเซิลมันยังมีชีวิตอยู่อ่ะ เหมือนยังเลี้ยงไข้อยู่นะครับ เล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่าเออทำไมมันอึดอัดเหลือเกิน หลากหลายจังหวะในการสวนกลับมาของนิวคาสเซิลจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับเพียงแต่ว่า ด้วยช่องว่างสกอร์มันตามแค่ลูกเดียวอ่ะแล้วประตูที่สามมันยังไม่มาเนี่ยมันก็เลย หวาดเสียว <laughs> หวาดเสียวเรื่อยๆ จนนั่นแหละครับ ลูกยิงของเทรนต์ นาทีแปดสิบเจ็ดโอ้มเทรนต์ เดอะ ร็อคเก็ต เลยครับ ยิงนี้ก็จรวด เสียบตาข่ายแบบโอ้โหสวยงามมากเหมือนแบบปลดล็อกปลดทุกอย่างปลดความอึดอัดปลดความเหนื่อยทุกอย่างครับ ตุ้มจบเกมไป ประมาณว่าเออ จบจบกันไป จะได้ชนะกันไป เทรนต์บอกหลังเกมนะเทรนต์บอกว่าโอ้โห ผมรอลูกแบบนี้มาห้าปีแล้ว คือจริงๆก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าคือมันรอมานานรอไอ้จังหวะที่มันแบบเข้าเหลี่ยมเข้ามุมมีพื้นที่มีเวลามาเข้าทางเข้าทางปืนพอดีเป๊ะนะครับรอแบบเนี้ยรอมานานแล้วรอมาห้าปีแล้ว แล้วก็ซัดตุ้ม เทรนต์บอกโอ้โห เหมือนกินขนมหวาน คือไม่ได้ว่าง่ายนะแต่ว่ามันเหมือนแบบไอ้ความรู้สึกอะมันมีความสุขเหมือนเด็กๆกินขนมหวานอะเด็กๆได้กินไอติมเด็กๆได้กินขนมอะไรประมาณนี้ มันฟูฟ่องมาก ยิงตุ้มเข้าไป ดูภาพช้ามีไม้ดีนวิ่งด้วย <laughs> วิ่ง screen line ให้ด้วยนะ ถูกล้อนะครับเอาไปล้ออยู่ในโลกโซเชียลเยอะเลยใน Twitter ในใน account อะไรต่างๆโอ้โห ลูกตีเสมอลูกแรกก็ไม่เป่าหยุดเกมลูกสามเทรนนี่มีวิ่ง screen line ให้ด้วยวิ่งบังให้ด้วย แต่ก็ขำๆนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไร จบเกมก็ สามหนึ่ง ครับ อาจจะมีช่วงที่มันอึดอัดไปบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับได้ได้ได้ประตูปิดท้ายมาแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามที่มันต้องการ ประกอบกับอีกผลอีกคู่เชลซีเสมอกับเอเวอร์ตันครับ มันเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลขยับ ขยับห่างขึ้นมาครับขยับห่างขึ้นมาตามหลังแมนซิตี้หนึ่งแต้มเท่าเดิมครับแต่ว่าห่างจากเชลซีเนี่ยเป็นสามแต้มแล้ว หลังจบเกมเนี่ย เพราะว่าในเรื่องของเกมเนี่ยอาจจะเป็นแค่ประเด็นรองครับ เขาพูดถึงในเรื่องของ สถานการณ์โรคระบาดเยอะหน่อย เพราะว่า เราทราบกันแล้วนะครับว่าทางพรีเมียร์ลีกยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ยกเลิกทั้งหมดห้าคู่เน้นๆเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย หนึ่งนั้นก็รวมถึงคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันด้วย ซึ่งตรงนี้สถานการณ์มันหนักหน่วงมาก รอบวันที่ผ่านมาครับ จากตัวเลขนะครับมียอดติดขึ้นมาเนี่ย แปดหมื่นแปดพัน รายนะครับ แปดหมื่นแปดพัน รายภายในหนึ่งวันครับ มากที่สุดในรอบปีครับ คือตอนนี้มันมันเริ่ม หนักหน่วงอีกแล้ว แล้วก็เริ่มมีเสียงหลายๆคนที่ที่พูดถึง ซึ่งคล็อปก็เป็นหนึ่งในนั้นครับว่า สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะครับ คือความชัดเจนจากทางพรีเมียร์ลีกว่าจะเอายังไง จะเอายังไงต่อไป คือ คือถ้าเรามีผู้เล่นติดเชื้ออ่าสามคนอย่างเราอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยที่มีอ่าฟานไดมีฟาบิโยมีโจนส์นะครับ เรารับมือได้ เรายังต้องการลงเล่นเราอยากอยากแข่งสำหรับตัวเขาเนี่ยอยากแข่งอยากเล่นต่อไป แต่สถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทีมลิเวอร์พูลทีมเดียวครับ มันมีอีกหลายทีมเยอะมากในเพื่อนร่วมลีกแล้วในแต่ละทีมการรับมือมันก็ไม่เหมือนกันจำนวนผู้ติดเชื้อมันก็ไม่เหมือนกัน มันขยับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย อย่างเกมเมื่อคืนที่ตอนแรกเลสเตอร์กับสเปอร์ ที่ว่ายืนยันว่าจะเล่นจะเล่นไง อ้าวตัวเจอเลสเตอร์ติดเพิ่มอีก สี่ห้า คนอย่างเงี้ย ก็จำเป็นต้องเลื่อนไปอีกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คล็อปต้องการคือพรีเมียร์ลีกต้องรีบตัดสินใจครับ จะเอายังไงครับ ซึ่งทาง กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดครับโทมัสฟรังค์ ฟรังค์บอกว่า เลื่อนเลยครับ สุดสัปดาห์นี้เลื่อนไปเลย เพื่อเป็นการตัดวงจรไปก่อน ตัดไอ้ กระแสการติดเชื้อเยอะๆเนี่ยแยกกันไปก่อน คือยิ่งยิ่งมารวมตัวกันยิ่งแข่งกัน มันก็ยิ่งมีโอกาส สุ่มเสี่ยงในการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อ เพราะฉะนั้นหยุดก่อนได้ไหม อย่างน้อยอ่ะหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ก็ตามแต่ แล้วค่อยประเมินไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายก็ ดูแล้วก็น่าเป็นห่วงครับ ถ้าถามตามความรู้สึกผมนะฮะโอกาสที่จะ ที่จะหยุดการแข่งขันเนี่ย เป็นไปได้สูงครับแต่จะไม่นานครับ ผมคิดว่าอาจจะ ถ้าถ้าเกิดจะพักจริงๆอ่ะสัปดาห์นี้มีสิทธิ์ครับสัปดาห์หน้ามีสิทธิ์ครับ แล้วค่อยกลับมาลงเล่นแต่เป็นการลงเล่นแบบสนามปิด ไม่มีผู้คน ไม่มีกองเชียร์ไม่มีคนดู แบบซีซั่นที่แล้วที่เราเห็นกันมา อาจจะเป็นแบบนั้น ถ้าอยู่ในการควบคุมได้นะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยครับเพราะอังกฤษเนี่ย โอ้โหคนที่นั่นนี่อืม ชิลมากครับ ไม่ได้รู้สึกหวั่นเกรงหรือ อะไรใดกับโควิด สิบเก้า เลย เปอร์เซ็นต์การสวมแมสการสวมหน้ากากออกจากบ้านเนี่ยไม่ถึงครึ่งครับ น้อยมาก แล้วมันก็สามารถแพร่เชื้อกันได้ง่ายแบบนี้แหละนะครับ ก็ ขอให้ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วกัน หวังว่าแบบนั้น สามคะแนนในเกมนี้ ในรูปเกมที่มันอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ผลลัพธ์มา แต่ว่าหลังจากเนี้ย ต้องรอดูครับ ว่าจะได้กลับมาลงเล่น เร็วที่สุดเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับทางพรีเมียร์ลีก อ้าว คิดเห็นไงบ้างกับเกมนี้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับรู้สึกอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามกดหัวใจทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะขอบคุณมากๆครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้หน่อยนะขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ